ผมสารภาพว่า ผมกดเปิดคลิป แล้วผมก็มีความสับสนในตัวเองว่าผมจะเริ่มคลิปด้วยอารมณ์แบบไหนดีนะครับ จะร้องเพลงนะสติแตกไปเลยนะครับ หรือว่าบางท่านบอกเฮ้ยแนทลอง วิเคราะห์หลังเกม ลองแบบใส่ emotion หลังเกมแบบโกรธๆไปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันท้อใจว่ะเอาจริงๆนะครับ พูดตรงๆเลย อยากเป็นแบบแฟนอาร์เซนอลมั่งว่ะ คือเอาตรงๆนะครับ คนทำคอนเทนต์ก็เหนื่อย แฟนบอลก็เหนื่อย ผมอยากมี moment แบบ ชนะมาดริด สามศูนย์ น่ะ คุณคิดดูดิ โอ้โห นะครับ แมนยูเนี่ย กี่เกมแล้วไม่ชนะ นะครับ เสมอซิตี้ แพ้ฟอเรส ใช่ป่ะ นะครับ ไอ้เกมที่มันพอยิงได้ แม่งก็โดนเขาตีเสมออีก แล้วมันเป็นบ่อยมาก เป็นมาตั้งแต่ยุคเทนฮาก คุณจำได้ไหม สมัยก่อนยุคเซอร์อเล็กนะครับ แมนยูเนี่ย เวลายิงท้ายเกมนี่คือแบบ โอ้โห ฉลองเตรียมชนะ เดี๋ยวนี้เนี่ย ยิงท้ายเกมแล้วต้องมาลุ้นจนถึงช่วงท้ายแบบท้ายสุดๆนะ ว่ามันจะโดนไหม นะครับ ยุคเทนฮากก็เป็น พอมาถึงยุคอาโมริมก็เป็น อาจอยู่ที่ หลายปัจจัยนะครับ ก่อนหน้านั้นหลายเรื่อง คนนั้นพลาด คนนี้พลาด นะครับ แต่วันนี้เนี่ย คือ ผมสารภาพก่อนนะว่าการทำช่องมาเนี่ยนะ แล้ว ต้องมา ด่านักเตะตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ผมมีความสุขนะ คุณเก็ตป่ะ ผมก็เคยมีภาพลักษณ์ว่าเออ สายอวยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆ การที่เราเป็นแฟนบอลเนี่ย แล้วชื่นชมนักเตะทีมตัวเองเมื่อทำได้ดีแม่งมีความสุขนะเว้ย แล้วมันเป็นคอนเทนต์ที่หลายคนอยากจะเสพ ถูกป่ะ นะครับ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่มันต้องมาเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือเราต้องมานั่งพูดถึงความผิดพลาดแบบเดิมๆอะไรเงี้ย คือถามว่าวันนี้มีนักเตะที่เล่นดีไหมนะครับ โยโรเล่นดีมากนะ นอกจากประตูที่โหม่งได้ เก็บ เกมรับทางฝั่งซ้ายขึ้นเกมสกัดบอล นะครับ แล้วก็ต้องไปแก้งาน เพื่อน ที่ทำพลาดช่วงครึ่งแรกนี่แหละ มาซาอุยโยโร สองคนนี้ผมว่าช่วยทีมได้เยอะมากอันนี้สั้นๆนะครับ ดอกู ชั่วไม่มีดีไม่ปรากฏอันนี้ว่าตามตรงนะครับจังหวะขึ้นเกมก็คอย support เพื่อนตามปกติ ไม่ได้ถึงกับดีมากขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าพอโอเค โล่ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดสำหรับผมในเกมนี้ นะครับบวกกับบอลโดยส่วนมากเนี่ย มันก็ ไม่ได้มีจังหวะให้โล่ครอส เต็มๆมากนักแต่บอลมันก็มีจังหวะที่ขึ้นทางขวา นะครับซึ่งในมุมผมผมว่าเกมนี้ดาโล่ไม่ได้มีอะไรที่น่าตำหนิเป็นพิเศษ พี่ใหญ่คาเซ ผมรู้สึกว่า ค่อนข้างจะช้าไปนิดนึง นะครับแต่ว่าด้วยความเข้าใจว่าลียงเป็นทีมที่แดนกลางเนี่ย เขาค่อนข้างเน้นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นพี่ใหญ่เล่นยากเพราะว่าเขาเข้าถึงตัวเร็ว นะครับการจับคู่กับอูกาเต้จริงๆก่อนอันนี้มันดีนะแต่ว่า คือเกมนี้ มันกลายเป็นว่าความฟิตความไวนะครับเราสู้เขายากอยู่แม้ว่ามันจะมีจังหวะที่ลียงเสียบอลตรงกลางเหมือนกัน นะครับกานาโชก็เหมือนเดิมมีความวูบวาบนะครับแต่ว่าการจบสกอร์ก็ยังทำไม่ได้จริงๆมีจังหวะที่ครอสมาจากซ้ายใช่ไหม นะครับแล้วกานาโชเนี่ยได้ยิงจากเสาไกลก็ดีแล้วนะครับที่ ยิงเข้ากรอบแต่ว่าลูคัสเบอรี่เซฟได้นะก็ยิงไม่ห่างตัวแต่ช็อตนั้นก็ถือว่า ทำได้ดีที่สุดแล้วณช่วงเวลานั้นแต่มันก็ยังไม่ดีพอไงมันคือมันควรจะดีกว่านี้นะครับ ที่อาการหนักก็คือฮอยลุน ความมั่นใจหมดแล้วครับ คือทีนี้ถ้าแมนยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์ยูโรปาลีกซึ่งมันมาจากการที่ทีม ไม่ ลงทะเบียนชิโดโอบี ในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยถ้า มันตกรอบเนี่ยเนี่ยคือประเด็นที่มันจะมาตามหลอกมาหลอกรูเบนอโมริมแล้วก็ทีมโค้ช เพราะว่าอโมริมและทีมโค้ชก็มีโอกาสที่จะอย่างน้อยใส่เสื้อชิโดโอบีไป นะครับ ใส่ชื่อพูดผิด แต่สุดท้าย ไม่ส่ง นะครับคุณมีดาวรุ่งหลายคนบนซูมานั่งอ่ะ ใช่ไหมครับแต่ว่าผมเข้าใจนะเคสของชิโดบีมันมันต้องลงทะเบียน <coughs> ต่างหาก แต่ว่าโควต้าหนึ่งตำแหน่งกองหน้าสำหรับผมอะนะครับมันไม่เป็นไรหรอก ส่งได้ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่แมนเต็ดไม่มีทางเลือกเลยในตำแหน่งกองหน้าคุณต้องทนเห็นฮอยลุนไปเรื่อยๆแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ไหว ก็ค่อยเอาเซิร์กซีลงมาแล้วก็คาดหวังว่าเซิร์กซีจะสร้างความแตกต่าง ซึ่งเผอิญเผอิญว่าเกมนี้ทำได้ นะครับอันนี้ผมสรุปรวบๆก่อนนะเมาส์ เมาส์ยังไม่ฟิตอันนี้ว่าตามตรงพยายามจะเข้าสกัดพยายามจะเก็บบอล นะครับเมาส์จะเป็นนักเตะที่โดนบี้เร็วนะครับพื้นที่แคบๆเนี่ยต้องเอาให้อยู่ แต่ผมรู้สึกว่าเขายังไม่คล่องนะครับสภาพร่างกายยังไม่ได้ที่ลงมาแล้วผมว่าเปลี่ยนเกมได้พอสมควรคือคอบบี้เมนูนะครับกับจังหวะที่แย่งบอล ดาบสองนะครับเล่นง่ายๆไอประตูที่บรูโน่วางให้กับเซิร์กซี่อ่ะโมง สองหนึ่ง เนี่ยเมนูก็มีส่วนนะครับกับจังหวะที่เขาเก็บบอลสองได้แล้วให้บรูโน่เก็บบอลอีกทีได้ เมนูกลับมารอบนี้ผมว่าถ้าใช้เขาเป็นตัวบน นะครับหรือว่าไม่ต้องให้เขาไปเล่นเกมรับมากเนี่ยผมว่าโอเค นะครับส่วนเลิฟก็ลงมาแทนแม็กควายในช่วงท้ายสลับ rotation กันไปบรูโน่คือทุกอย่างในทีมอยู่แล้ว ไม่มีบรูโน่ช่วงนี้ก็คงแย่นะครับส่วนแม็กควายเอาจริงๆ คือมันก็ตามสภาพนะครับ เขาเป็นกองหลังที่ ค่อนข้างจะเคลื่อนตัวช้าอยู่แล้ว speed ต่ำ จะไปตามจอชมิคาลทัตเซ่ผมว่าไม่ทันแล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับไม่ต้องห่วงผมพูดมาเจ็ดนาทีเนี่ยอันนี้คือสรุปนักเตะ คนอื่นๆให้ผมคิดว่าครบแล้วมั้งนะครับเพราะอูกาเต้ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ถือว่า กลางๆเพื่อที่จะมอบช่วงท้ายคลิปให้คนคนเดียว เออหรือว่ายังไงดีเออผมลืมพูดเรื่อง ภาพรวมของแท็กติก ก่อนอีกเรื่องหนึ่งขอเรื่องแท็กติกก่อนมันจะได้จบทุกเรื่อง แท็กติกวันนี้เนี่ย นะครับผมรู้สึกว่า แทนที่เราจะลงไปรับต่ำถูกปะ เราไม่ทำอยู่แล้ว นะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเกมเจอกับ แมนซิตี้ เราเน้นดักตรงกลางแล้วมัน work เว้ย คือไม่ได้ลงต่ำขนาดนั้นนะครับ เราพยายามจะ แย่งบอลตรงกลางให้ได้พยายามดันกองหลังขึ้นมา ตรงกลางสนาม drop กองหน้าลงไปคือทำให้กลางมันแน่นที่สุดแล้วเราตัดตรงนั้นแล้วเราโต้ นะครับแต่ปรากฏว่าเกมนี้ลียงเขาพยายามล่อเราเข้าไปข้างบนถ้าลองดูนะครับลียงพยายามจะให้เราดันขึ้นสูงแล้วปรากฏว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่ แมนยู press ช้านะครับ อาจจะเพราะ ไม่มั่นใจในการ press แล้วไม่ใช่ทีมที่ press แดนบนได้เก่ง เป็นประจำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องแท็กติกตรงนี้ฟอนเซกาก็วางมาโอเคให้เปรี่เคาะไปกองหลังก็เคาะเพื่อล่อให้แมนยูไนเต็ดดันขึ้นมาแล้วก็สรุปพวกโยโรนะครับดันขึ้นมาไม่ทัน นะครับคาเซอุกาเต้ตามมา support ไม่ได้โดนเขาแกะ press ไปหลายครั้งอันนี้คือจุดอ่อน นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็มีจังหวะที่ลียงเสียบอลเองและแมนยูไนเต็ดก็โต้ได้เหมือนกันและเราก็ไม่เฉียบขาดพอยกเว้นลูกของจันดูช่วงท้ายเกมซึ่งมันก็มาจากความยอดเยี่ยมของอเมนูบรูโน่บรูโน่หยอดสวยมากนะครับแล้วก็ จันดูก็ผมว่า เขา สามารถเข้าไปอยู่ในใจของแฟนแมนยูได้บางส่วนแล้วแหละ นะครับคือณตอนนี้ถ้าจะหาตัวที่แฟนแมนยูพอจะชมได้ผมว่าจันดูดูดีที่สุดแหละ ในช่วงที่ผ่านมานะครับส่วนประตูที่ได้ หนึ่งหนึ่ง มันก็ set piece อะใช่ไหม นะครับภาพรวมของแท็กติกก็คือประมาณนั้นผมแค่รู้สึกว่าเรา เจอเขา ล่อให้ไปเพรสข้างบนแล้วก็แกะออกมา ส่วนจังหวะการเข้าทำนะครับโดยส่วนมากถ้าเอาแบบน่ากลัวน่ากลัวก็มีจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกบ้างรอเขาเสียบอลแล้วก็โต้บ้างนะครับส่วนจังหวะต่อบอล ที่มันพอจะเข้าไปข้างในได้ผมเห็นช่วงท้ายตอนที่เมนูมาแต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโอเคใช้วิงแบ็กนะครับ พาบอลขึ้นมาแล้วก็ตัวข้างหน้าอย่างกานาโช นะครับอย่างบรูโน่เนี่ยก็ขยับออกไปด้านข้างถ่างออกไปแล้วก็ cross บอลนะครับแต่ว่าจังหวะแบบ ลุ้นประตูสำคัญสำคัญอะ แบบในลักษณะที่ต่อบอลเข้าไปอะนะครับผมยังเห็นน้อยอยู่ นะครับแต่ก็โชคดีที่ได้ set piece กับลูกบรูโน่ที่หยอดให้เซิร์กซีโมงได้ นะครับคือสุดท้ายผลการแข่งขันนะมันไม่ได้แย่นะแต่เราควรชนะไง ถึงเวลาละสิบนาทีผ่านไปนะฮะ พอละได้ไหมเอาจริงๆนะครับ คือ สำหรับผมนะอันนี้ผมพูดส่วนตัวผมนะ ความรู้สึกอดทนของผมกับตาโอเนี่ย มันหมดไปตั้งแต่เกมเจอไบรตัน ผมเข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยหมดตั้งแต่กาตาสลายบาเยิร์นฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผมก็เออ วิจารณ์ไปตามหน้างานนะ อะไรผิดก็วิพากษ์วิจารณ์ไอตอนเจอกาตาสลายนี่ผมนั่งทำสไลด์เลยนะทำไลฟ์พิเศษเลยนะ แล้วเจาะจุดผิดพลาดของโอแบบ ช็อตต่อช็อตเลย นะครับแต่ก็ยังเออ มึงมันโดนด่าเยอะ นะครับ ก็ พิสูจน์ตัวเองหน่อยเว้ย ไม่อยากให้โดนด่า นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลงานมันเป็นจุดวัดจุดตัดสิน นะครับแล้วสิ่งที่โอแก้ไม่หายนะผมพูดซ้ำมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือ เป็นประตูที่ อ่านทางใช้วิธีการเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะ เช่นเดาว่าจะออกมาแบบนี้ถ้าไม่สถานการณ์จริงไม่เป็นแบบนั้นพังนะครับสองคือ เวลาตัวเองเนี่ยมีส่วนกับความผิดพลาดแล้ว นะครับลนนะแล้วก็พร้อมที่จะผิดพลาดต่อไป ก็คือเป็นนักเตะที่พอพลาดแล้วพร้อมที่จะ ก่อความผิดพลาดซ้ำสองอยู่ตลอดเวลา อันนี้ว่าตามตรง นะครับ แล้วหลายๆครั้งที่โอพลาดมันไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งเดียว ประเภทของความผิดพลาดมันเคยเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้ลูกครอสมาจากด้านข้างกึ่งยิงกึ่งผ่านเนี่ย แล้วคุณปล่อยบอลกระดอนเข้าประตูอ่ะเข้าใจว่าคุณจะมองว่าเฮ้ยสงสัยอ่านว่ากองหน้าจะเข้ามาชาร์จเปลี่ยนทาง อ่านว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามจะต้องตรงมาสอดโมง แต่มันไม่ใช่นะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณต้องมีหน้าที่ป้องกันกรอบประตู คุณต้องมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้บอลเข้าประตู นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยบอลกระดอนมาคือการ กะจังหวะบอลกระดอนจุดตกเนี่ย มันเป็นเบสิกจริงๆของผู้รักษาประตูนะเว้ยผมพูดตรงๆเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอาในเกมก่อนนะ เรื่องนี้ ไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง แล้วยิ่งคุณไปมีดราม่า นะครับ แฟนบอลทีมอื่นเขาก็เตรียมทำคอนเทนต์แฟนบอลลียงเขาก็โห แฟนบอลแมนยูก็พร้อมต้องแล้ว นะครับ หลายส่วนของแฟนแมนยูก็ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณแล้ว เอาจริงๆประเด็นสำคัญตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ โอนาน่าควรออกจากการให้สัมภาษณ์ โอเคให้สัมภาษณ์ตอนแรกมีการชมลียง อ่านตัวเต็มแล้วนะ แต่สองครั้งคุณบอกว่าเราเหนือกว่าเราเหนือกว่าเป็นช่วงตัว สุดท้ายมันเป็นช่องครับที่ทำให้เขาเนี่ยมาตีกลับได้แล้วพอเขาตีกลับมาเขาใส่คุณแรง นะครับเพราะเขาเห็นไง ว่า เวลาคุณโดนจี้อ่ะคุณหลุด นะครับ มาติชก็เลยจี้แรงเลย หนึ่งในโกที่ห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ใช่ไหม นั่นแหละครับ ที่มันเป็นดราม่าในเพจนิดหน่อยสำหรับของผมก็คือ ผมแสดงความเห็นว่าพอมาติชพูดคำว่าสถิติเดี๋ยวจะมีนักสถิติยกสถิติดีของโอแล้วมาแย้ง ที่ผมจะสื่อก็คือว่า เฮ้ยมาติชอย่าแตะคำนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวมันจะมีสถิติมาเอ้ยมาติชพูดผิด เอาหน้างานเลยลุงนิ่งเอาให้มันเฉียบเฉียบวิเคราะห์ตามที่เห็นเลย ผมโดนเข้าใจผิดละ กลายเป็นเอาสถิติมาอวยโอนาน่าไม่เป็นไรผมเขียนในเพจไปละแต่เรื่องนี้ ชาวชาว YouTube อะนะครับน่าจะเข้าใจผมดีว่า ผมด่าโอมาตั้งนานแล้วแล้วโกที่ผมอยากได้คือดิโอโก้คอสตา นะครับอันนี้หลายท่านน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วแต่ว่าบางท่านเพิ่งมาตามในเพจหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้มาตามผมในช่องก็โอเคเข้าใจได้นะครับ นั่นแหละ ความผิดพลาดทั้งหมดจากเรื่องนอกสนามอ่ะผมว่า โอไม่ควรที่จะไป คือคือบลัฟลียงลงมาในสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอ่ะฟอร์มของคุณยังไม่นิ่งคือคือถ้าคุณลองแกะคำพูดของมาติชดูจริงๆนะ คุณจะพบว่าสิ่งที่มาติชพูดถูกอยู่อย่างคือ อาตัดสิ่งที่มาติชพูดแรงๆนะว่าคุณคือหนึ่งในประตูที่ห่วยที่สุดนะ แต่เอาจริงๆคือฟอร์มคุณยังไม่นิ่งเลยแล้วคุณยังไป ใช้คำในเชิงที่ว่าเราเหนือกว่าเขาอะไรเงี้ยคือมันเป็นช่องอะครับ บางท่านอาจจะบอกเฮ้ย ในการสัมภาษณ์เราจะบอกเลยว่าเราแย่กว่า ไม่จำเป็นต้องพูดว่าเราแย่กว่าแต่คุณเลี่ยงได้ คุณสามารถที่จะใช้คำพูดอื่นได้ ถูกป่ะ นะครับ ลูกที่สอง มันก็เคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ถ้าคู่ต่อสู้เขาทำการบ้านกับคุณเนี่ย เขายิงยัดตัวมาเนี่ยนะครับ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณมีโอกาสกระชอกมันก็เสร็จ ถูกป่ะ จริงอยู่โอเคช็อตมันยิงยัดตัวมาบอลมันแรงนะครับแต่สุดท้ายผมก็ต้องย้ำอีกทีว่าคุณมีหน้าที่ป้องกันกรอบประตูคุณก็ต้องป้องกันประตู นะครับอย่าหาว่าผมโหดร้ายเลย นะ เพราะว่า มันคือเกมฟุตบอลระดับสูงสูงมากนะครับแล้วมันชี้ชะตา อนาคตทุกอย่างของสโมสรนะครับอันนี้ว่าตามตรง คือ เอาจริงๆอ่ะ <laughs> ผมว่า โอกาสที่เราควรชนะมันมีอ่ะใช่ไหมถ้าโอป้องกันสองลูกมันได้อ่ะ นะครับอย่าหาว่าผมแบบเฮ้ยหาแพ้ นะครับ มันก็ต้องยอมรับกันจริงๆอ่ะ อ่ะลูกสองเนี่ย นะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยบอลมันตรงตัวแบบแล้วมันเด้งออกมา เออ โอเค ลูกสองเนี่ยคุณเถียงกันได้แต่ลูกแรกนี่มันไม่ควรเสียจริงๆนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกถูกป่ะ ฉะนั้นประตูเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับไม่งั้นเนี่ยเยอร์เกนคล็อปเนี่ย นัดชิงที่มอสโกเนี่ย เขาไม่เปลี่ยนคาริอุสแล้วซื้ออาริซงเบเกอร์นะเว้ย โอเคจริงอยู่อาริซงก็พลาดถูกป่ะ แต่ อาริซงก็ไม่พลาดเยอะขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมย้ำอีกทีว่าต่อไปเนี่ย คนที่จะถูกจ้องคืออโมริมแล้วนะ คือโอนาน่าเนี่ยมันชัดอยู่แล้วนะครับว่า คือ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ ทีนี้ประเด็นก็คือ ต่อไปกับการหาประตูใหม่ และโอนาน่ามีโอกาสไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับเดี๋ยวคลิปเย็นผมมาคุยเรื่องนี้แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ ดันบายินดีขึ้นมาก่อน นะครับผมก็ไม่รู้ว่าบายินดีจะพลาดไหมนะ แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้นะครับมันควรเป็นโอกาสอันชอบธรรมของบายินดีแล้ว คือถ้าโอนาน่าไม่นั่ง แล้วทีมเสียประตูทีมแพ้โมเมนตัมเสียเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ไหวนะ เกมเจอนิวคาสเซิลเนี่ยโอเคจริงอยู่ นะครับเรามีโอกาสไม่ได้แต้มสูงเป็นเกมที่ไม่มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ว่า อย่างน้อยถ้าสมมุติว่าส่งใบดีลงไปแล้วช่วยเซฟประตูให้กับทีมได้ผมว่ามันเป็น โมเมนตัมที่มันจะพลิกกลับมาได้ แล้วเกมที่เจอกับลียงเกมที่สองซึ่งมันเกมสำคัญที่สุดในฤดูกาลจริงๆอ่ะ นัดนั้นนะครับ ผมหวังว่าอาโมริมจะตัดสินใจถูกสักทีนะ คือโอกาสเนี่ย มันควรจะมีให้กับบางคนแต่บางคนเนี่ยนะครับโอกาสมันได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกป่ะ แล้วมันก็ไม่ไหวจริงๆ นะครับอันนี้ผมต้องพูดตรงๆเลย นะ นะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ย มันไปตั้งแต่คือคือเห็นมาตลอดนะเราก็พยายามที่จะแบบ วิเคราะห์ไปตามหน้างาน นะครับกับโอนี่ผมไม่เคยใส่อารมณ์ด่าคำหยาบคายหรือว่าคือผมเข้าใจว่าหลายท่านพร้อมจะมา ถล่มโออยู่แล้วแหละ ผมก็ไม่อยากจะหยาบทุกครั้งที่ผมวิเคราะห์นี่ผมวิเคราะห์ตามหน้างาน แต่ความรู้สึกที่มันแบบโอ้โหมึงสุดจริงๆคือเกมเจอไบรตัน นะครับเข้าใจประตูพลาดได้แต่มันไม่ควรพลาดในจังหวะสำคัญขนาดนี้แล้วก็ได้โอกาสอยู่เรื่อยๆไงใช่ไหม นะครับประมาณนี้แล้วกันเอาจริงๆที่ผมพูดเนี่ยแม่งก็ก็ยังดูเบานะ ไม่รู้ว่ะก็ไม่รู้จะพูดให้มันดูแบบโมโหโทโสยังไงอะนะครับ แต่ว่าพอแล้ว นะ ผมใช้คำว่ารอหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันและกัน ผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน นะครับต้องขอโทษจริงๆนะ ถามว่า ตาโอคือหนึ่งในประตูที่แย่ที่สุดตลอดกาลไหมนะครับบางท่านเทียบบอสนิชบางท่านเทียบไตบี้คือผมเนี่ยดูไม่ทันพวกจิมเลตันเลสซีรี่ก็คือยุคแปดสิบ เก้าสิบต้นนี้ผมขออภัยก่อนชไมเคิลจะมาผมดูไม่ทันเอาเป็นว่าผมทัน ยุคประมาณ หลังจาก ปีเก้าเจ็ดไปเนี่ยผมดูชไมเคิลถึงปีเก้าเก้าใช่ป่ะมีเวลาดูสองปีเสร็จปุ๊บบอสนิชมา บอสนิชเนี่ย จังหวะแบบ fumble อ่ะหรือว่าจังหวะแบบพลาดเองจังหวะแบบรับหลุดมือรับกระชอกจังหวะเหวอบอสนิชมีไม่เยอะ แต่บอสนิชเนี่ย นี่คือ ถ้าใครดูทันนะครับนี่คือคำจำกัดความเฉพาะตอนอยู่แมนยูนะไม่รวมอยู่วิลล่าตอนต้นช่วงนู้นนะบอสนิชคือคำจำกัดความของคำว่าตรงเป็นตรงสมัยก่อนจริงๆ เพราะบอสนิชเนี่ยเซฟประตูได้น้อยมากกับแมนยูไนเต็ด นะครับสุดท้ายเนี่ยป๋า drop เอาไรมอนฟานเดอร์ฮาวขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นยุคของฟาเบียงบักเตส บักเตสเนี่ย ถามว่าเทคนิคการเซฟเนี่ยดีกว่าตาโอไหมผมว่าดีกว่าแต่บักเตสไปติดเล่นเยอะ นะครับแล้วไปพลาดแบบจังหวะจังๆเหมือนกันก็คือลูกที่ รับหลุดอะ ซองหลุดแล้วก็ทีรี่อองลียิงนะครับคือพลาดได้อองลีสองลูกที่ไฮบิรีอันนี้ย้อนความทรงจำถ้าใครจำกันได้นะ แล้วก็มาถึง มัสซิโมไตบี้ใครบอกว่ามัสซิโมไตบี้แย่ที่สุดเนี่ย อันนี้เนี่ย ว่ากันตามตรง ผมขออนุญาตไม่เห็นด้วยจริงอยู่ลูกที่ รับกระชอกนะครับปล่อยให้ลูกยิงของแมทธิว เลทิซีเอเนี่ยมันกระชอกลอดขาเข้าประตูมันเป็นลูกตำนานของไตบี้นะ นะครับไตบี้เนี่ยพลาดหลักๆสองครั้งเท่าที่ผมดูเพราะโอกาสลงไตบี้น้อยมาก ไตบี้เนี่ยจะมีช็อตที่ ลูกเตะมุมลิเวอร์พูลแล้วเขาออกมาชกพลาดผมจำได้แล้วก็ลูกของเลทิซีเอหลังจากนั้นป่าตัดเลย ฉะนั้น โอกาสที่ไตบี้จะได้ผิดพลาดมันมีน้อยมากครับ ฉะนั้นถามว่าไตบี้คือประตูที่แย่สุดไหม หนึ่งในประตูที่แย่สุดก็อาจจะใช่แต่แย่ที่สุดเลยไหม มันก็ก้ำกึ่งเพราะโอกาสไตบี้น้อยนะครับทีมฮาวเวิร์ด ลอยคาโลก็สลับกันพลาดสองคนนี้ก็ไม่นิ่งกว่าจะมาเจอนัสซา นะครับพี่เดนะก็ต้องใช้เวลา นะครับแต่ถามว่าถ้ารวมประตูที่ ผมใช้คำว่ารวมประตูที่ย่ำแย่ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมไม่ได้ตัดสินแล้วกันว่าจะเป็นใครในประวัติศาสตร์ แต่เอาจากโอกาสในการลงสนามเนี่ยบอสนิชใช่นะครับ ฮาวเวิร์ดคาโรผมว่ามัน มันเชื่อมั่นไม่ได้พอๆกัน แต่ว่าฮาวเวิร์ดกับคาโรผมว่ามันจะดูเหนือๆกว่าไตบี้กับบอสนิชหน่อยวงเล็บว่าไตบี้โอกาสลงน้อย แต่โอนาน่าณตอนนี้นะ ผมว่ามัน drop ไปอยู่ tier ล่างแล้ว นะครับ อยู่ tier ของบอสนิชกับกับไตบี้นี่แหละ ขอโทษจริงๆที่ต้องพูด นะครับไม่ได้อยากจะพูดให้ร้ายทีมตัวเอง เดี๋ยวกลายเป็นว่าเราแบบ หาพงหาแพ้คือผิดพลาดก็รับร่วมกันใช่ครับรู้ครับเข้าใจครับ นะครับแต่ว่า ไอ้ลูกแรกเนี่ย นะแล้วก็รวมถึงลูกสองด้วยเนี่ย โดยเฉพาะประตูแรกเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะครับฟุตบอลระดับสูงอ่ะ individual คุณผิดพลาดไม่ได้เลยนะแล้วนี่มันรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะครับ อาโมริมคุณต้องรู้นะ ว่า ถ้วยยูโรป้าเนี่ยมันสำคัญกับแมนยูไนเต็ดมากแค่ไหนนะครับผมพูดตรงๆเลย นะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะที่คุณจะเปลี่ยนผู้รักษาประตู นะครับโอกาสสุดท้ายจริงๆฉะนั้นได้โปรดนะครับหยุดให้โอกาสตาโอได้แล้ว พูดตรงๆนะ จริงอยู่ที่คุณเป็นแฟนบอลที่ดีคุณต้องแบบ support นักเตะทุกคน สำหรับผมนะ วิจารณ์ไปตามหน้างานไม่ไหวจริงๆมันก็ต้องพูด และที่สำคัญที่สุดเนี่ย นักฟุตบอลมีมามีไปโค้ชมีมามีไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสโมสรครับ ว่ากันตรงๆแบบนี้ นะครับส่วนอนาคตใครจะมาแทนตาโอ ตาโอจะออกไปตอนไหนประตูมือหนึ่งควรเป็นใครเดี๋ยวเย็นนี้คุยกันเรื่องนี้ต้องคุย ช่วงท้ายนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับกับทางเอ่อ Voltme ด้วย นะครับท่านใดก็ตามที่ สนใจนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการชาร์จนะครับ Voltme คือคำตอบนะ Voltme Adapter แล้วก็สายชาร์จจาก Ascenti นะครับมีเทคโนโลยี Gantech ทำให้แปลงไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพประหยัดพลังงานชาร์จเร็ว ระบบควบคุมความร้อนอัจฉริยะพกพาสะดวกมีมอกรับประกัน สอง ปีจาก Ascenti Voltme Revo Series ครับมีหลายรุ่นให้เลือกสรรทั้งหัวชาร์จและสายชาร์จตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์สนใจติดตามได้ที่เพจ Voltme Thailand นะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ไปเถอะ ผมรู้ว่าหลายท่านอยากจะคอมเมนต์ละเต็มที่ฮะ เต็มที่ผมใช้คำว่า รอหมดเวรหมดกรรมนะใช้คำนี้เลย นะครับโอน่าเป็นประตูที่ได้โอกาส หลังจากความผิดพลาด ซ้ำแล้วซ้ำอีกเยอะที่สุด ตั้งแต่ประตูแมนยูเคยได้โอกาสมาแล้วนะครับผมใช้คำนี้เลย และหวังว่า นะครับ มันจะเพียงพอแล้ว ทีมซื้อขายเข้าใจตำแหน่งอื่นมันสำคัญกว่ารู้นะครับ ลองดูแล้วกัน นะอโมริม ยูโรป้าลีกสำคัญมากๆนะครับกับทีมนะ นี่แค่เลกแรกนะแล้วดีที่จันดูกับโยโรมทำให้นะมันไม่แพ้นะ อย่างน้อยกลับไปบ้านคุณไม่ไม่โดนสกอร์ที่ฝรั่งเศสไปก่อนนะเกมหน้าต้องชนะอย่างเดียว แล้วคุณต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ สวัสดีครับ